ขนลุก ย้อนคำทำนายบาบาวันก้า หมอดูตาบอดชื่อดัง มีผู้นำถูกลอบสังหารในปี 2024 ย้อนคำทำนายบาบาวันก้า หมอดูตาบอด ผู้มีญาณทิพย์ รู้จักกันในนามของนอสตราดามุสแห่งบอลคาน เผยชะตากรรมโลก ปี 2024 ทั้ง 7 ข้อ เกิดขึ้นจริงแล้ว ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตในปีพ.ศ. 2539 ด้วยวัย 85 ปี บาบาวันก้าได้ทิ้งคำทำนายชะตาโลกในปี 2024 ได้แก่ 1. ผลกระทบสภาพภูมิอากาศ สภาพอากาศเลวร้าย และจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ อุณหภูมิทั่วโลกถึงขั้นวิกฤตสูงสุด โดยก่อนหน้านี้ได้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมาย ทั้งน้ำท่วมใหญ่ในหลายประเทศ การเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในไต้หวันและญี่ปุ่น 2. การโจมตีทางไซเบอร์ แฮกเกอร์จะเจาะระบบโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ซึ่งอาจเป็นช่องโหว่ในยุคดิจิทัล จนนำไปสู่ภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ และด้านความปลอดภัยทั่วโลก ซึ่งปัจจุบันเกิดสงครามอิสราเอล ฮามาส และการรุกรานยูเครนของรัสเซีย 3. วิกฤตเศรษฐกิจ และภาวะเศรษฐกิจถดถอยในหลายประเทศ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงอำนาจทางเศรษฐกิจทั่วโลก และความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับระดับหนี้ที่พุ่งสูงขึ้น 4. ความก้าวหน้าทางการแพทย์สำหรับการรักษาโรคที่รักษาไม่หาย รวมถึงโรคอัลไซเมอร์ และมะเร็งในปี 2024 โดยมีความคืบหน้าจากนักวิจัยทางมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด สถาบันฟรานซิส และมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนกำลังร่วมมือกันในโครงการพัฒนาวัคซีนมะเร็งปอด 5. เกิดการโจมตีของผู้ก่อการร้าย ซึ่งจะเพิ่มขึ้นในยุโรป โดยบาบาวันก้าได้ทำนายว่าจะมีการโจมตีกันด้วยอาวุธทำลายล้าง เธอระบุว่าประเทศใหญ่จะทำการทดสอบ หรือโจมตีอาวุธชีวภาพในปีหน้า เธอยังคาดการณ์ด้วยว่า ผู้ก่อการร้ายอาจจะทำการโจมตีในยุโรป 6. การปฏิวัติทางเทคโนโลยีหรือ AI จะมีความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในการคำนวณควอนตัมและสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วกว่าคอมพิวเตอร์แบบเดิม หากสิ่งนี้เกิดขึ้นในปีหน้า AI จะถูกเร่งให้เร็วขึ้นไปอีก และคำทำนายสุดท้ายที่เธอได้ทำนายไว้ล่วงหน้า คือจะมีการลอบสังหารผู้นำระดับโลก ซึ่งได้เกิดขึ้นจริง โดยล่าสุดจากเหตุการณ์ช็อกโลก เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม โดนัลด์ ทรัมป์ ตัวแทนพรรครีพับลิกัน สู้ศึกประธานาธิบดี และอดีตประธานาธิบดีสหรัฐถูกลอบสังหาร ระหว่างการปราศรัยหาเสียง กระสุนเข้ากกหูขวาในเมืองบัตเลอร์ รัฐเพนซิลเวเนีย ด้านคนร้ายถูกสังหารชีวิตในที่ก่อเหตุ ทางนี้หมอดูตาบอดบาบาวันก้า ได้เคยทำนายเหตุการณ์สำคัญระดับโลก เช่นการโจมตี นายทัพอีเลเว่น โศกนาฏกรรมเซอร์โนบิล การถอนตัวออกของสหภาพยุโรป ของสหราชอาณาจักร แบล็กซิต และการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่า นอกจากนี้เธอได้เผยถึงวันสิ้นโลก รวมถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์จะถูกทำลายล้าง ในปี 5079 อีกด้วย เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง